เนลแครี่มาดิกูจะพามึงแบบยิงฟรีเลยยอนยอนยอนรับรองสบาย
กลาง
กูไปกลางกลางเจมส์เจมส์กลางกลางเจม
ไป
โอ้โห
นี่มึงยังอ่ะ
โอ้ย
เจมมีแบ็กแมนป่ะ เตรียมสตาร์ทเครื่องเจมเตรียมสตาร์ทเครื่องเจม
โอ้ย
โอ้
ไปแค่นี้แหละเฮ้ยเอ้ย
โอ้ย
โอ้ยมึงโอ้ไอ้เหี้ยสัตว์ใครบอกกันกูว่าไอ้เหี้ยต้นต้นต้นเรายืนด้วยกัน
สอยมึงแป๊บเดียวนะ
เนี่ย
สามคนเราจะแข็งแกร่งมึงยังไม่ได้ยืนกับกูเฉยโหต้นมึงกับกูอีกแล้วนั่นไง
เกมมันไกลไปว่ะ
โอ้
กูว่าแล้ว
เดินมารับหน่อยก็ดีดิโอ้ย
มันไม่ไกลหรอกมันฟิกเกอร์เมื่อกี้อะมันโดดนะ
โดดมาแล้ว
โอ้ต้น
มาแล้วว่ะมาแล้วมาแล้วมาแน่ ต้นโอ้โหแข็งหนีกูแล้ว ไปเหี้ย ไอสัตว์ตั้งนานแบบนี้ก็จบแล้ว